สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอจะมาสอนวิธีการปลดเบรกมือไฟฟ้านะครับสำหรับรถโตโยต้ารุ่นใหม่ๆ มีเบรกมือไฟฟ้า เวลาเข้าตัว P ปุ๊บเนี่ยเบรกมือไฟฟ้ามันจะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่กล้าที่จะจอดขวางนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะเข็นไม่ได้นะครับ วันนี้โอจะมาสอนนะครับว่าวิธีการปลดเบรกมือไฟฟ้าเพื่อที่เราจะได้จอดขวางได้และให้คนอื่นเขาเข็นได้ทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับพอเราจะจอดรถนะครับ เราจะต้องเข้าเกียร์ P ถูกไหมครับ พอเราเข้าเกียร์ P เสร็จปุ๊บเนี่ยเบรกมือไฟฟ้าจะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยเข็นได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กุญแจรถทุกคันเนี่ยมันจะเป็นแบบ push start นะครับ จะมีกุญแจสำหรับปลดล็อกเกียร์นะครับ ให้เราดึงอันนี้ออกมานะครับ ก่อนที่เราจะดับเครื่องนะครับ ให้เราปลดเบรกมือก่อน การปลดเบรกมือเนี่ยเราต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ แล้วก็กดลงหนึ่งทีอ่าเบรกมือไม่ทำงานแล้วนะครับ ดูหน้าจอนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ดับเครื่อง แล้วเราก็เสียบกุญแจตัวนี้นะครับ เข้าที่ร่อง แล้วก็ดันมาที่ตัว N แค่นี้ครับ รถเราก็จะสามารถเข็นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันเข็นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ารถจะเข็นได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เข็นได้ง่ายมากเลยสบายมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับ เป็นสาระอะไรดีๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับสนใจอยากออกรถ Toyota นะครับแคมเปญดีๆ ของเราก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็น เอ ที นะครับ ตอนนี้มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ลองติดต่อเข้ามาสอบถามดูนะครับ ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ รอชมของดี อี พี ต่อไปสำหรับนี้ สวัสดีครับ